ฝันเห็นโต๊ะหรือเตียงหรือเก้าอี้นั่ง ทายว่าจะได้รับการโยกย้ายหรือเปลี่ยนแปลงทางหน้าที่การงาน หรือทางครอบครัวจะมีการแตกร้าวระหองระแหงไปชั่วระยะเวลาหนึ่ง ผู้ฝันไม่ควรเสี่ยงโชคลงทุนในระยะนี้ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ ขอบคุณมาก สวัสดีครับ